ครับสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงมาสุขุสุขคนเด้อสมองสบอน พอพ่อกับซ่องพ่อน้องนำโชคคือเก่าพี่น้อง ตอนสายๆเนาะ หน่อไม้เฮาพี่น้องกำลังออก กำลังแตกหน่ออีกแล้วพี่น้อง หาว่านมาซื้อนี่ออกอีกแล้วพี่น้องหน่อไม้ก่อนนี่ออกออกดูเนาะพี่น้องเนาะ นักสาวการ์ตูนเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ ไปเบิ่งไปส้มเนาะกันพี่น้อง กำลังเก็บหมากงิ้วอยู่พี่น้อง หืม เก็บหมากงิ้วพี่น้อง เบิ่งกอกอไผ่ก่อนนี่ก่อนพี่น้อง อืม ออกลายแต่งัวมากินเมิดอัน แหนงหน่อยมันลายลีรอนี่ เฮ้ย งัวกินเมิดเนาะ งัวกินเมิดป้าพี่น้อง นี่ก็ก็ดีแท้นะเฮ้ยเห็นอยู่ ป้า พี่น้อง อวนซ้อนนี่รับทราบ หาเจ้าหน่อยก็งัวมากินอีกเนาะมันแปลนนี่ หักไว้แล้ว อืมพี่น้อง ฝนตกมันออก
เต็มสอบแล้ว เขาบอกกระสอบมาใส่ไหม
สาวการ์ตูนเฮ็ดหยังบ่นี่ แต่เช้านะ
สวัสดีพี่น้อง
ต้อยหมังงิ้วพี่น้อง
ต้อยบอกงิ้วจนต้อยแล้วจงมาถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ให้ตอนเก็บ
อู้แสดงว่าบ่อยากให้เห็นตอนต้อยได้นี่
บ่มันจะเห็นตอนต้อย เห็นตอนเก็บกับพ่อเนาะ
เป็นเขาก็ได้สอบหนึ่ง สามต้นน้อยๆพี่น้องสามต้นสี่ต้นทั้งหมดนี่
สามต้นน้อยๆสี่กับต้นนี้
สี่
น้อยๆนี่คนต้อยคนเดียว พอน้องสูกันเอาดินเข้าเฮือน เฮ็ดคนละ
ลูกชายรับแล้วก็แบ่งกันเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ย
คนละนาที
ยังอีกหลายต้นพี่น้องถ้าได้ทะต่อยยังอีกหลาย
นี่อีกอีกตั้งเยอะเนาะ
สิไปต่อยเอาอยู่บ้านพ่อใหญ่พี่ลีเต็มอยู่
เจ้าตุนไปไปคนเดียวเพิ่น
ไปคนเดียวคน
พอน้ำโศกสิเอาดินเข้าเฮือนก่อน งานยังบ่แล้วเนาะพี่น้อง ตื่นมา
งานบ่แล้วมึงเงียบก็แก่เดี๋ยวสิผุ
เก็บไปยังมึงอยู่
เอาไปนัดเนาะมอนพี่น้อง
ไปยัดเพิ่นทั้งเปลือกมันนี่
ก็บ่แล้วเนาะ
ยันว่าเนาะ
ก็เอาไปทุบ ไปแก้
นี่พี่น้องมักงิ้ว มันคือเป็ดเคี้ยวมันคือสิเป็นใน
นี่เดี๋ยวเห็นโอ้ยมันแมงตัวนี้เนาะดำปื้อๆอยู่เห็นมันนี่ เขาเฮ็ดตอนเขียวๆนี่พอดีนี่เห็นบ่
แกะง่ายเนาะมันบ่
แก้ง่าย
มันบ่ติดกาบมัน
แมนคันมันเอาเหลืองๆขึ้นนั่นนี่นะอันนี้นะมันแมงบ่ได้ดอกพี่น้องตัวนี้มันหล่นเองแมง
ติดกาบเนาะอีก
นี่เขาเอาซ้ำนี่
เอามาขยำอีกบ่
อืมบัดนี้เขาก็เอามาสั่นในเพิ่นออกนี่
อันไหนมันออกพี่น้อง
มันก็จะเป็นนุ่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 นนี่เอาในออก
แล้วก็ที่เขาเฮ็ดมอนนั่นแม่นบ่
แล้วก็ไปตากแดดมายัดมอน
ยัดมอนยัดเสื้อ
ยัดบนยัดเสื้อได้เบิด
ผ้าห่มบ่ได้หมวยแนวนะพี่น้อง
ผมไปสิได้จักเทื่อนะพี่น้องบอกเลย
ยันว่าเฮ้ย <laughs> ผ้าห่มก็เอาผ้าพี่น้องยัด
ต้อยแต่เศร้าๆพูดพี่น้องเอ้ย ลูกรับแล้วกันมาต้อย
ตื่นมาแล้วก็ต่อ
ลูกให้ก็เมื่อเอานมให้กินอีก
หลายเติบพี่น้องกองอยู่แถวดินนี่ก็หลายเติบ
แม่นมดจนมดจนเกลี้ยง
ใกล้ห้องน้ำพี่น้องเอ้ยอยู่ในห้องน้ำเนี่ย
มันก็เลยลูกง่ายนะจังเลย
นี่พี่น้องหมดแล้วเพิ่นต่อยหมดแล้ว ต่อยเพิ่น
ย่างอยู่สองต้นอยู่ที่ผูก ยังอยู่ต้นนึงบ่ทันได้ไปต่ออีกพี่น้องเอ้ยปลูกไก่ไก่เฮือนเติบอันนี้มันไก่เฮือนนะเศร้าลูกรับแต่ก็มา ถ้ามันไก่กับบ่ได้แล้วก็บ่มีคนเอาลูกให้
<coughs> ข้าวต่อยเนาะอย่าลูกตื่น
ข้าวต่อยเดี๋ยวนั่น
เดี๋ยวลูกตื่น
ลูกตื่นก็บ่ได้เฮ็ดหยัง นั่งเฝ้าลูก
พอน้ำโซ่ก็เอาดินเขาก็พังลูกน้ำ สากตื่นไปยินดอกไก่ก็ดอก
บ่ได้ยินนักต่อยเสียงดังครับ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 อยู่เนาะสิได้ยินนะ
พอน้ำโซ่น้ำไก่ได้ เอาดินเขาน้ำพังลูกไส้ไปน้ำอย่าลูกไส้ตื่น ว่าในภาพไปหาหาหมอก็ บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย
บ่เป็นหยังยังเป็นเป็นไข้
เป็นเป็นไข้นิดเดียวนึง
หากว่าได้เป็นลายดอกพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เป็นร้ายดอกเป็นจัดยาให้กิน
ไข้ วัดธรรมดาแพทย์ว่า
วัดธรรมดา
แพทย์บอกว่าไข้วัดธรรมดา
ขอบคุณนะครับ
มันอาจสิใช้เวลามันจังสิเซา
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อที่เป็นห่วงเป็นใยเนาะ
ทั้งเห็ดกับทั้งข้าวได้อพี่น้องเอ้ยบ่แม่นหยังนะย่านลูกตื่น
เนาะ น้องน้ำโซก็บ่ได้เป็นหนักหนาดอกแค่วัดธรรมดาจามแล้วก็มีจมูกซื่อๆ กินยาเมื่อคืนนี่ก็
ในช่วงนี้เด็กน้อยปอดขึ้นหลายเพิ่นว่าอยู่โรงพยาบาลนะเพิ่นเว้านะ
อืม อืม ยาได้ลูกลูกชายบ่ได้เป็นปอด
ก็นั่นแล้วเฮาก็ย่านเห็นลูกเฮาไอเฮาก็พาไปเนาะ
ก็ดี โชคดีไปน้อยเฮาก็ คิดว่าลูกชายสิปอดขึ้นเด้อพี่น้องไอออกออก
เห็นไอสามสี่เทื่อก็เลยพาไปหาหมอบ้านนี่
ไปก็ไอธรรมดา ไอวัดเนาะ
ไข้วัด
ไอวัดพี่น้องก็ได้ซองก็ได้สอบดีอะบ่
บ่ได้นักหรอกสอง
สองใส่เต็มซับ ใส่สองสอบบ่เนี่ย
ใส่สองสอบก็ให้เจ้าแบกมาให้
อืมใส่แรงงานนี่แหละ
ใส่ละใส่แล้วงานคนเฒ่าพี่น้องเอ้ย โคตรโก มันเป็นเสียงลูกสาวเจะหายบ่เฮ้ย
บ่เสียงไก่คัน
แม่นบ่
อืมแอกโลด
อืม
คือว่า หน้าไก่
เสียงใกล้เนาะ
โอ้
พอได้เสียงลูกสาวเจะหาย
โพดโพได้เนาะพี่น้องไก่ก็ว่าลูกชายให้ เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อไปนะพี่น้องเนาะ
ตัวต่อไปเฮ็ดหยังมันแกะ
บ่ต่อไปก็
ไป
เสียดินเข้าเฮือนอีกพี่น้องสุดท้ายรอบสุดท้ายพี่น้อง
คือเก่า หลังจากที่เบิ่งสาวการ์ตูนเก็บงิ้วเนาะก็มาเบิ่ง พ่อน้ำโชคคนขี้ดินต่อพี่น้องเอ้ยบ่แล้วบ่ทั่วจักเทื่อเวียกก็หลายซะเหลือเกิน อ้าว ไหนสิต่อยบ่งิ้วไหนสิเอาดินเข้าเฮือนเนาะพี่น้องย่างซ้ำนี่แล้วพี่น้องแล้วแล้วห้องนี้นะ มีแต่ว่าพ้นซุปน่ะพ้นตกห้ำพ้นตกห้ำแล้วเพิ่นก็ใส่อีกพี่น้องเอ้ย มันยุบลงก็ใส่อีกให้มันนั่นอีก ดีแล้วเนาะพ้นตกนี่ เฮาฮู้ ตกแล้วเฮาก็ฮู้ว่าหม้องใดมันยุบลงหม้องใดมันบ่ยุบเฮาก็ใส่ไปอีกเพราะว่ามันสวดมาทางนี้หม้องมันใกล้นี่เฮ้ย ว่ามันห่มอยู่หั่นบ่ ก้อนใหญ่ก็บ่เอาแล้ว ส่วนใส่บัดนี้ก็แล้วแล้วล่ะพี่น้องแล้วแล้วล่ะ อืม มีแต่ว่าส่วนขึ้นโน่นๆนี่นี่นี่ค่อยว่า มันเอาเค้นเอาไป เค้นไปเอา
ส่วนเที่ยวแน่
เที่ยวอยู่หันก็แล้วง่ายแล้ว
นั่นแหละก็เฮ็ดจะหาเดือน สิบ่แล้วบ่
สายไฟเพิ่นก็มามัดใส่นี่
กำลังบ่หลายก็
ปกติมัดอยู่ลุ่มพู้
กำลังบ่หลายก็ค่อยๆเฮ็ดค่อยไป
กำลังบ่หลาย
กำลัง
นี่ส่วนอันนี้เฮ้ย
กำลังผู้เดียวนะพี่น้อง
ยังบ่หลายปานใดดอก ยังน้อยหนึ่ง
โอ้บ่หลายก็เอาเนาะเอาแน่แล้วบ่หลายเมื่อยเติมอยู่
ก็ยาคะแนนว่ามันเต็มโกนนี่ คะแนนมันเต็มโกนเฮือนละพอ
อืม
แล้วบัดทีนี้เฮาก็สิยืมรถเข็นเพิ่นมาเข็นแถวๆรอบๆเฮือนเฮา มื้อนี้ก็แล้วดอก ส่วนขึ้นนี่
แล้วเป็นหู มือนะ
ยังบ่ฮู้อีกล่ะใช่ว่าสิแล้วมื้อนี้
แต่มื้อนั้นแล้วเขายังบ่ได้เทื่อนะพี่น้อง
เอามื้อนั้นน่ะแล้วแล้วฝนตกใส่หัวโยบลงอีก ก็ต้องเอาเข้าใหม่ ป้าให้ลูกชายอยู่ผู้เดียว บ่ทันรับดอกพี่น้องให้เพิ่นน่ะ
นอนถาแล้ว
นอนเล่นทะแมวๆอยู่
เพิ่นหู นอนถาพ่อถาแม่เฮ็ดเวียก ให้กันสิ เชื่อแต่เอา ลูกน้อยสิได้เฮ็ดเวียกจัง
ก็ถือว่าหูหลายเติบบ่ค่อยสอเลยพี่น้องน้องโชคก็ได้ จนคนแถวบ้านเพิ่นถามว่าน้ำโชคให้เป็นอยู่บ่ให้เป็นคือกัน
ให้
เพอบ่ค่อยได้ยินเสียงเดี๋ยวนี้เพิ่นเห็นหุงเพิ่นรู้จักความเพิ่นมักอยากให้ได้พี่น้องเดี๋ยวนี้ครับก็บ่ปานใด
เห็นหุงแล้วให้พ่อแม่ไปใช้ตื่นมาบ่เห็นไหม แต่แต่เด่นผู้เนาะ
อืม
เด่นมันผู้คักเลย
ฝนตกแบบมันแห้งมันก็ผุคือเก่า
บ่เด่นมันผู้กองนี่นะ
บ่
อืม
ส่วนเอากองนี้แล้วซะ
ผู้ตะกี้แล้ว
เฮาส่วนเขาโกนเฮือนเฮาแล้วแล้วเฮาบ่ได้เป็นห่วงหยังบัดนี้ ส่วนที่เหลือก็ ถ้าเกิดว่าฝนตกห้ำเฮาเอาบ่ทันเฮาก็บัด เฮาก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ ขุดเอา
ผู้ได้ตัวนี้แหละ
ผู้แต่หมู่เฮาขุดลงแล้วอันนั้นน่ะ
อืม เอ็งกระดันกระดันโอ้ย เหยียบเขาว่าเขาฝืดแล้ว
บ่แม่นคนเบิดกำลังเนาะพี่น้องเนาะ
มันไหวแท้
ยามเช้าเพิ่นส่วนกองทางหลัง อืมยามเช้าเพิ่นส่วนกองนี้กับกองนี้สองกองแล้วเพิ่นส่วนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย นี่ มาส่วนกองนี้อีก
เอาแต่เช้ากูยังมาแล้วอยู่
เอาแต่มองใกล้ๆ เพราะสาวการ์ตูนก็บ่มาซอยเพิ่นมื้อนี้สาวการ์ตูนต้อยมักงิ้วมักนุ่น เอาไว้ยัดมอนเดี๋ยวมันแก่เดี๋ยวมันสิแตกผุแถวมันนี่ แดดขนาด
แดดมาเลยกระท้อยแล้ว
อืม หน่อยกระท้อยแล้วโอ้โหปลาบุญแล้วห้องก็มาแต่วัดท่านปั่นพ้นเรามาแต่วัดแล้วเฮ้ย
อืม
เอาคือแบบเก้าโมงห้องก็มาแต่วัด
ปั่นพุ่นเลยจ้ะ
จักแล้ว
งามดินอยู่ดินจริง
อืม กองนี่คักอยู่ดินเนาะ
ดินคักนี่ดินเรื่องคัก เป็นแต่เจดดีอยู่ดินนู่นเนาะมันมูลลายเป็นดินแห่นะ
ค่ำๆขอยจังสิมาส่วนซอยคันบ่แล้วกะ
เออ
บัดลูกคอยรับ
เกี่ยวงี้
เออข้อยก็สิไปต้อยบางงิ้ว สาวการ์ตูนยังบ่แล้วง่ายดอกงานต้อยบางงิ้วนะอยู่นี่ก็ยังสองต้นแล้วก็ผู้อยู่บ้านเหนือผู้อยู่บ้านพ่อใหญ่ผู้อีกสามต้นพี่น้องเอ้ย สาวการ์ตูนสิเมียนเบิดปีนี้นะ เพอหมอนยังบ่มีพอหน่วยในเฮือนนี่
มันมีได้ปะต้อย
คันมีก็บ่ต้อยแล้ว มีไผสิอยากได้นะพี่น้องอันนี้มันบ่มีก็ต้องอยากได้แต่ว่า
มันบ่มีพ่อมีแม่
มีพ่อแม่นะชื่อว่าบ่มีพ่อบ่มีแม่ศูนย์ เกิดมาจากกอไผ่บ่ บ้า
พ่อแม่นะมีแต่ว่าพ่อแม่จากไปแล้ว
ก็มีนี่แหละ
ก็เลยเฮ็ดเอง
พ่อน่ะมีแต่ว่าจากไปตั้งแต่อายุสี่ขวบพุ่น
แม่ได้ผ่านจากจากปี
หกปีที่แล้ว
เป็นอายุสามสิบปี
ด้วยชัดเจน ว่าโอ้ดี เอาสามสิบปี
บอกว่าดีดีสักนิดแล้วเนาะพี่น้อง เอาหยอกมันหัวมวนซื่อจังบ่เมื่อย
ว่าเนื้อหัวมวน
เครียดหลายมันสิเมื่อย
ผัวมวนเมียสาวอันที่เนาะพี่น้องขนาดนี้
หัวเศร้าดอก เรื่องแบบนี้แพ้ก็ต้องผ่านมาหมดนะ เก่าให้ยังกระดอกกับชีวิตนั่นน่ะ เก่าๆนะ ต้อง
คนเราเกิดมาก็ต้องมีแก่เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาติ
เรื่องธรรมดา แต่ผู้ส่วนดินก็จะตายยามใด ยังบ่ฮู้คือกัน
เอาอีกแล้วว่าเลย <laughs> ว่าบ่ดีแท้มื้อนี้วะ
ต้องตายซะเลย จะสิตายยามใดยังบ่ฮู้คือกัน คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจกำลังใจเนาะให้ส่งพ่อน้องนำโชคเด้อพี่น้องเด้อ กดปุ่มติดตามเด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งติดตามให้ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะอยู่ดีมีแห้ง ความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเด้อสู่ทุกคนเนาะสมองสมอนไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายสำบายดี